เอ้ย ข้อยว่าข้อยสิแกงไก่ใส่ปลีนี่ ขั่วไก่ ดังไฟฟืนก็หิบหีหิบหีอยู่นี่ บ่ลุกบ่ยออยู่นี่ โอ้ย วีเอาทีเดียว ฟืนมันซุ่มมันเปียกบ่นี่ ยามใดบ่สิได้กินได้สุกนี่ ไฟก็คือหิมฮีหิมฮีแท้ หึ นี่อยู่บ้านนอกดังฟืนเอา กำลังสิเดือดออกๆ ขึ้น แกงไก่ใส่ปลี กำลังสิออกๆ ขึ้นนี่ วีเอานำ ยามใดบ่สิได้กินนี่ เออ สุกแล้วเว้ย วีเอากับปานนั้นเลยเดียว เท่านี้ก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสุกแล้วจะสิเอาให้เบิ่งเด้อ ไฟก็บ่ลุกบ่ยอนี่ คุมเอาไฟซะก่อนนี่ บ๊ายบายจ้า